ฟ้าเปิดที่อินเดียหรือเปล่า
ฟ้าเปิดมากค่ะที่อินเดีย
อ่าที่อินเดียฟ้าเปิดเปล่า
ฟ้าเปิดค่ะ
สำหรับการงานของเรา
ก็เปิดค่ะแต่ว่าวันที่ยี่สิบเก้าค่ะก็เลื่อนไปนิดนึงก็เราจะไปวันที่ยี่สิบห้าค่ะแต่แรกที่ที่บอกว่าจะไปวันที่สิบกว่าตอนนี้ก็เลื่อนเป็นยี่สิบห้า
อ๋อ อ่า เออ
ยี่ห้านี่คือไปทำอะไรครับ
ไปทำอะไร
เลื่อนไม่ทราบอินเดียอีกแล้วค่ะเลื่อนตลอด ค่ะ
ไปอะไร
ไปทำอะไร
เปิดตัวหนังใช่เปล่า
ที่บอกไปครั้งที่แล้วค่ะก็ไปโปรโมทหนังที่บอก คือยังไม่ได้ออน
อืม
ออนวันที่ยี่สิบเก้าค่ะฉายวันที่ยี่สิบเก้า
ฉายยัง ยี่สิบ ยี่สิบเก้านี้
ยี่สิบเก้านี้ค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างลุ้นไหม
ก็ลุ้นค่ะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นสิ่งที่กี้ก็คาดคาดหวังไว้เหมือนเหมือนว่าเออหนังเราเนี่ยจะเป็นยังไง เอ่อแฟนๆนี้มันจะชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลุ้นแล้วก็รอรอให้มันออกมาแบบเต็มที่ค่ะก็ก็กำลัง
อืม ลุ้นว่าจะเลื่อนอีกหรือเปล่าด้วยหรือเปล่าจ๊ะ
คงไม่ลุ้นแล้วเอ้ยคงไม่คงไม่เลื่อนแล้วค่ะเพราะว่ามันคงเราก็มีงานที่นี่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดเลื่อนไปก็คงไม่ไม่ได้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
เซ็งไหมครับที่เลื่อนหลายๆรอบ
นี่ เซ็งเออรู้
เซ็งเหมือนกันค่ะรู้สึกว่าแบบแต่จริงๆเราก็รู้สึกว่าอินเดียบางทีมันก็ ก็ต้องเข้าใจกันละกันนะคะก็คือมันมันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเพราะอินเดียเขาลงฉายเขาไม่เหมือนเมืองไทยอะค่ะเขาก็น่าจะหนังเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม อืม อืม
ก็ถ้าได้ฉายยี่สิบเก้าจริงๆอย่างที่บอกก็ก็ต้องรอดูกันวันนั้นยี่สิบเก้าก็จะเข้าไปในโรงก็คือจะไปดูหนังด้วย
อืม
กระแสตอบรับที่นู่นเป็นไงบ้างครับ
เออก็มีหนังสือหนังสือหนังสือพิมพ์หนังสือนิตยสารอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เออ
เห็นไหมคะ
ก็ก็เรียกว่าถือถือว่าเส้นทางสดใสมากที่อินเดีย
ที่ติดต่อ เส้นทางเส้นทางก็เริ่มต้นจากนับหนึ่งไปค่ะก็เหมือนกับพิ้งกี้เอ่อไปไปเริ่มต้นที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื
แล้วที่บ้านเรา
ม
ไหมอะแบบถ่าย
ถ่ายแบบ
มีถ่ายค่ะหนังสือไทม์มีหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ่ายเป็นเอ่อ
ค่ะแบบ
interview อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเยอะไหม
มีค่ะมีมีถ่ายแบบมีแบบเหมือนเราเริ่มต้นหนังเรื่องใหม่เราเรื่องแรกที่นู่นนะคะก็เหมือนยังเอ่อเป็นเป็น
อืม
newcomer อะไรอย่างเงี้ย
น้องใหม่ที่นู่น
ใช่
เรื่องอะไรครับ
ออกรายการค่ะไปช่องสามห้าเจ็ดเก้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะของที่นู่นเลย
อืม
เป็นคะมีแฟนคลับบ้างหรือยังเอ่ย
อืม
มีค่ะมีแฟนๆมีคนอินเดียที่อยู่เมืองไทยเขาก็ติดตามแล้วก็เมื่อไหร่จะเขาอยากเห็นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วงานที่ไทยล่ะครับกี้มี
ใช่
งานเพลงของ
อะไรไหมครับดูเงียบๆนะ
เมื่อเออ
อืม
ครับช่วงนี้
เงียบ
ก็ช่วงนี้ก็อาจจะเงียบค่ะก็ก็ยังใช้เวลาค่ะในการทำงานหลายๆอย่างก็
อืม อืม
ละครก็อดใจรอเดี๋ยวคงจะมีเร็วๆนี้ค่ะก็ถ้า
ไปละเลย
อืม
มีก็ถ้ามีก็เราก็อยากเล่นเหมือนกันตอนนี้แต่ว่าก็ถ้าถ้าก็เป็นก็เป็นเรื่องของอนาคตเนาะ
อืม
ติดต่อก็มีคนติดต่อมาใช่ไหมครับ
เออ ติดต่อมา
เออติดต่อมาก็จริงๆถ้าจะมีติดต่อก็คุณแม่รู้อะค่ะแล้วก็กี้ก็ถือว่า อาจจะมีนะคะแต่ว่าเราก็ถือว่าอุ้ยน้ำตา
อืม อืม
ก็ตอนนี้ก็ถือว่าเราก็พยายามที่จะเอาอินเดียของเราให้ให้ผ่านไปก่อนอะไรเงี้ย
อ่า
ก็คือข่าวว่ามีหนังเรื่องอื่นติดต่อเข้ามาแล้วด้วย
ติดเนาะมีค่ะ
มีค่ะมีค่ะมี
เป็นยังไงบ้างครับหนังเรื่อง
ก็หนังหนังอินเดียก็คือตอนนี้ก็คือเขาก็รอรอเหมือนกับว่าให้หนังเรื่องนี้ฉายไปก่อนค่ะแล้วก็
อืม
พอหนังฉายฉายไปแล้วเนี่ยมันก็จะได้เห็นว่าเฮ้ย
feedback
ผลตอบรับดีหรือเปล่าถ้าดีก็คงจะมีมีการติดต่อมาในแบบให้เล่นจริงๆอะไรเงี้ยคือติดต่อมาเฉยๆแต่ว่ายังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นเป็น
อ่า
เป็นแนวไหนครับหนัง
รูปเป็นร่าง ยังไม่ทราบเลยค่ะแต่ว่าเขาก็ก็พอดีมันมีมันมีหลายหลายอย่างคือทางทางทางตอนใต้ก็มีหนังแล้วก็
ติดต่อ
อืม
ทางทางเอ่อทางมุมไบก็มีแต่ว่าตอนนี้เราก็ไม่รู้อะไรเลยค่ะคือเราเริ่มต้นจากศูนย์เราก็พยายามที่จะรอรอหนังเรื่องนี้ให้ผ่านก่อน
อืม อืม อืม
สำหรับการในวงการของบ้านเราเนี่ยดูเหมือนจะห่างหายไปสักพัก
ค่ะ
อืม
นึงอะไรอย่างเงี้ยมัน
ค่ะ
ยังไม่ท้อใช่ไหมว่าจะได้เห็น
ไม่หรอกก็จริงๆก็เราก็ที่กี้พูดอะค่ะก็ เดี๋ยวเราก็ได้เล่นเองมันมันต้องใช้เวลาค่ะหนังละครอาจจะแฟนๆก็อยากจะอยากจะเห็นที่มาเล่นบทหลายๆอย่างที่ที่ที่เขาคิดถึงอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม อืม อืม
อดใจรอ
ไม่เคว้งใช่ไหมคะเพราะก่อนหน้านี้ทำงาน
กลัวคนลืมไหมครับ
ไม่หรอกค่ะ
ละครทำอะไรเยอะแยะ
พักบ้างบ้างอะไรบ้าง
กลัวคนลืมไหมครับพิ้งกี้
อืมลืมไหมคะ
ค่ะไม่ลืมค่ะก็มีอีเวนต์เนี่ยค่ะพี่ก้องไปเรื่อยๆ
พี่ถ้าสมมติกลับมาอีกครั้งไม่ใช่บทนางเอกจะรับได้ไหมครับ
เออ
บทไม่ใช่นางเอกก็คงเขาคงยังไม่ให้หนูไปเล่นเป็นอะไรอย่างนี้มั้งคะก็คงจะเป็นบทแบบ โตขึ้นอ่ะถ้าเกิดจะได้เล่นจริงบทที่มัน เอ่อเชื่อเฉือนอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็คงจะโตแล้วในระดับนึง
อืม
ครับจริงๆแล้วเห็นช่วงนี้พิ้งกี้อีเวนต์เยอะมากตอนนี้เอาอีเวนต์เป็นหลักปะครับในไทยครับ
อืม
จริงๆก็มีถ่ายแบบค่ะมีถ่ายแบบอีเวนต์เดินแบบก็คือถือว่าเป็นเป็นเราก็ถือว่าระหว่างเรารองานที่นู้นเราก็ทำเป็นสบายๆไปอย่างเงี้ย
อืม อ
พี่คะขออนุญาตถามหน่อย
ื ม
มีกระแสข่าวมาถึงแบบว่าพิงกี้ตอนนี้แบบเข้าเข้าโบสถ์ละหมาดไม่ได้เลย
เข้าเลยนะ
เขาหมดละ
โบสถ์ไปละหมาดไม่ได้เพราะคนจะแอนตี้อะไรอย่างเงี้ย
มัสยิด อ่ามัสยิด
ไม่เห็นมีเลยค่ะ หนูยังไม่ได้เข้าและหนูยังไม่ได้ไปไปมัสยิดเลยค่ะตอนนี้ อุ้ยฝนตกก็ก็ไม่ได้ไม่ข่าวมั่วมากไม่มีค่ะ
ครับ จริงๆจากข่าวมีผลกระทบถึงขนาดศาสนาอะไรที่พม่าอย่างไงไหมครับ
ไม่มี ไม่มีค่ะไม่มี ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มี
ปกติ
ยังไม่ได้ไปค่ะ
ยังคงปกติเหมือนเดิมว่างั้น
ปกติค่ะ
เออโอเคโอเค อืม
ไม่มี
ไม่เอา